อันนี้เป็นวิดีโอ
ทุกคน เราเจอใครอ่ะ มือสั่นมาก มือสั่นไม่ไหวแล้ว
ตัวสั่นไม่ไหวจริงๆตัวสั่นไม่ไหวจริงๆ ไปงานแก๊ปยังไม่ได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
มือสั่นนี้
แหมงานแกมีอยู่ข้างนอกเลย
เออถ้าเห็นอยู่น่าสงสารมากเลยอ่ะ
นี่คนแรก ขอบคุณนะคะ
นะคะ สวยมาก สวยมากค่ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนให้ดูว่าเราเจอใคร ยังไม่กลับ น่ารักมาก ตัวจริงน่ารักมากอ่ะแบบ มือสั่น